เปิดมาก็ขอใส่ส่งก่อนสิพาไปเบิ่งชีวิตในมื้อนี้ว่าทำกิจกรรมอีหยังแน่ถ้าถามเรื่องการทำงานในช่วงนี้ยังคงปฏิบัติตามรปจเริ่มต้นที่มื้อเช้ามีแผนไว้ว่าสิออกกำลังกายตอนสิฮอดมื้อไปรับสมัครรอดอเห็นแค่บรรยากาศรอบๆคนวารินกะเดาออกแน่นอนว่ามันคือสถานที่ใดพอออกกำลังกายแล้วก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัวรวมฮอดกินข้าวมื้อเช้าลืมถ่ายไว้จำได้ว่าน่าสิกินไข่ต้มนะคะย้ายมาอยู่หน่วยนี้จะมีการเข้าแถวเช็คยอดกำลังพลและฟังคำชี้แจงต่างๆซึ่งต่างจากตอนอยู่โรงพยาบาลพอฮอดเวลาแปดโมงครึ่งพี่ที่ทำงานกับน้องพลทหารก็จะมาเข้าแถว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
แล้วแล้วก็ทำงานเอกสารตามปกติแถมแอบลอยกินซ่าเขียวพอฮอดเวลาพักเที่ยงกะขี่ออกมาหาแนวกินมื้อนี้สิพาไปกินอยู่โรงอาหารของหน่วยอาจสิเห็นตั้งอยู่หลายร้านแต่เปิดขายอยู่ร้านเดียวอาหารอื่นๆสิมาเปิดช่วงรอดอเข้าพักปกติมื้อนี้ได้กินเมนูมาม่าขี้เมาฮอดเวลาบ่ายก็กลับเข้ามาทำงานปกติคือเก่าเหมือนเดิมค่ะทุกบ่ายสามสิมีการออกกำลังกายถ้าไผบ่ได้เตรียมชุดพละมานำก็สามารถเป็น